ฝั่งนี้ก็เป็น เสื้อ กางเกงยีนมือสองนะครับ แดดร่มลมตกนะครับประมาณห้าโมงนะตอนนี้ตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับ ของเก่ามือสอง เยอะมากเลยถ้าฝนไม่ตกนะ
โอ้
เดี๋ยวผมเดินไปสุดก่อนนะครับ
เลือกเลยครับ ยี่สิบบาทยี่สิบบาทเลือกได้เลยจ้า
อันนี้น่าจะเป็น เหมือนโกดังญี่ปุ่นมาโละนะ
ห้าร้อยครับ
โอ้ค่าล็อกห้าร้อยเหรอ แพงเหมือนกันนะ นาฬิกานะครับ รองเท้า
ไม่เอา
เดี๋ยวผมเดินซอยที่สองก่อนนะครับท่านผู้ชม จะห้าโมงแล้วบรรยากาศก็คึกคักขึ้นนะครับ หลังจากที่ร้อนมาทั้งวันวันนี้ ตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับ ถนนเจ้าคุณทหาร <coughs> ผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะท่านผู้ชมขอไปด้วยเหนื่อยมากเลยวันนี้ พาชมแล้วกันนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็น พวก สายไฟ โอ้ขอโทษครับ อุปกรณ์ไอที กรข้อต่อ หัวสเปคคอนต่างๆ ฝั่งนี้เขามีรถ โมเดล ยี่สิบบาท ห้าบาท
ได้ดูได้จ้า เห็นปะข้างๆตู้คีบอ่ะ นอน ไป นอนหนูรอเรือสลิงแล้วก็สอง ดูได้เลยค่ะเครื่องสำอางสี่สิบบาททุกชิ้นค่ะ
เขาลุมอะไรกันฝั่งนั้นนะเดี๋ยวไปดูสิ เนี่ยเขาลุมกันแบบ คือบางอย่างก็ขายถูกขายลดนะ เนี่ยนะครับ คือ
ไม่ไม่เมื่อมือ
ของบางอย่างมันบรรจุมัน
ลูกค้าประจำกล้าให้นะ
พัง
แต่ตอนไม่ได้ให้ ใช้ได้พี่สีขาว อันนั้นสี่สิบบาท ถ้าให้หลอดก็มียี่สิบบาท แล้ววางมันกัน นั่นแหละ ดูข้างล่าง งั้นไปมือเลยจ้าไม่ต้องวัดดวงพี่ใช้ได้ทุกชิ้นเลยค่ะ มีแปดสิบบาทขึ้นไปนะคะ งั้นไปมือหนึ่งจ้ามือหนึ่งจ้า
ขายลดราคานะครับ ก็เป็นสินค้าโละนะครับบางอย่างมันก็เป็นสินค้าค้างสต็อก แล้วบรรจุภัณฑ์มันพังอะไรประมาณนี้นะ เขาก็จะขายถูกลงนะครับ โอ้สวยว่ะเสื้อ ตัวละหกสิบบาท อันนี้เป็น ของเล่นด้วยก็มี โมเดลสะสมก็มีรองเท้ามือแปดมือเก้านะครับนี่
นี่ขายเหรียญเท่าไหร่
อันนี้น่าจะเป็นโกดังญี่ปุ่นนะครับ กระเป๋าประมาณนี้ นะครับมีทั้งเสื้อผ้านะฮะ เขาขายตัวเท่าไหร่ตัวละร้อยอ่ะไม่ลุมกันเยอะจัง ร้านค้าส่วนใหญ่ก็จะ เข้าร่วมนะคือคนละครึ่ง อันนี้ตัวเท่าไหร่อ่ะ ตัวละร้อยหรือเปล่า คนซื้อเยอะนะเท่านี้
ครับครับเดี๋ยวผมขอลองเช็คก่อนได้ครับ
ก็มีทั้งเสื้อผ้าที่กองกองแบบนี้ บางเจ้าเขาก็ขายแบบ ถูกมากนะ นี่นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ประมาณห้าโมงห้าโมงนะครับ จะโดนเพลง
เดี๋ยวแถมให้เลยก็ได้
เดี๋ยวซักผ้าหนูจะซักผ้านุ่งค่ะ
รองเท้ามือสองนะครับอันนี้ ลายตลาดก็จะมีประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ลอก วันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเดินตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับท่านผู้ชม ยามเย็นวันอาทิตย์นะครับ ตลาดมือสองของเก่า ของใหม่ เนี่ยอย่างพวกนี้รู้สึกจะเป็นโมเดล ไปเดินซอยที่สามนะครับ พอมาเดินอีกซอยนึงนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะพยายามเดินให้ครบทุกซอยนะครับ ซอยบางซอยก็จะเป็นเสื้อผ้าซะมากกว่านะผมอาจจะไม่ได้ไปถ่ายนะครับ ผมจะถ่ายประมาณ อ่ามือสองประมาณนี้เลย แบกกับพื้นนะครับ ขอโทษ เครื่องเสียงแบบบ้านๆนะครับอันนี้ มันก็มีนะ สมัยก่อนผมไปรีวิวตามตลาดนัด มือสองผมว่า เน้นรีวิวเครื่องเสียงมือสองนะแต่ว่าช่วงหลังมันไม่ค่อยมีนะ มันก็จะน้อยลงนะครับ ฝั่งนี้ เป็นตัวการ์ตูน ต่างๆนะครับ ตัวละยี่สิบบาท เออซอยนี้ของเยอะนะ เดี๋ยวผมจะโดนรีเพลงลิขสิทธิ์เดี๋ยวเดินก่อนนะครับท่านผู้ชม อาจจะโดนเพลง ผมขี้เกียจไปลบ
ร้านเลือกได้ถามได้จ้า
ตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่ใน อ่าซอยกลางๆนะประมาณห้าโมงแล้วนะครับตอนนี้ สายอะแดปเตอร์ คอมก็มีนะ
แปดสิบบาทอะป๋า
<laughs> เอาเงี้ยละชิ้นสองชิ้นนะครับ นี่
ต่อตามรูปเลย
ราคาเดียว ราคา สี่สิบบาท สามอย่าง หนึ่งร้อยบาท ทุกอย่างรวมได้หมด สี่สิบบาท สามอย่าง หนึ่งร้อยบาท แวะมาซื้อกันก่อนของมีน้อย ซื้อก่อนของจะหมด
ตัวละร้อยนะ เสื้อตัวละร้อยโอ้สวยเหมือนกันเนาะ สวยนะเนี่ย ร้อยเดียว โอ้ตังค์ไม่ค่อยมีด้วย น่าซื้อว่ะ เห็นแล้วสวย นี่แหละครับบางทีเจอของดีๆก็ตังค์หมด ก็คงไม่ได้ซื้อนะครับ เจอของดีเงินหมด
ดูก่อนได้นะจ๊ะ
นี่
ลองดูก่อนได้นะจ๊ะ
อุ๊ย
สามร้อยค่ะ
อันนี้มันเป็นปั๊มปั๊มปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำมือสอง เสื้อตัวละร้อยเมื่อกี้น่าเสียดายอยากได้อยู่นะ พอดีตังค์ผมหมดพอดีครับผู้ชมเอ้ย สวยอยู่นะร้อยหนึ่ง เป็นเสื้อกันหนาวนะครับแต่ว่าคงเข้าหน้าหนาวแล้ว เนี่ยครับบางทีมาเดินตลาดก็ต้องเตรียมตังค์มาเยอะๆนะครับท่านผู้ชมตลาดนี้ มีของ ให้เราซื้อเยอะแยะเลยเสื้อผ้านี่ค่อนข้างเยอะเลย ตัวละร้อยร้อยห้าสิบเนี่ย โอ้ ตัวละยี่สิบบาทก็มีนะครับเสื้อเนี่ยตัวละยี่สิบบาทนะฝั่งนี้ ตัวละยี่สิบบาท สองตัวร้อยนะครับ นี่
ซื้อไปฝากไว้นั่นด้วย เจ็บกว่าเดิมอีก
ลำโพง
ยังยังไม่จบ ยังไม่ยอมรับความจริง ยังไม่ยอมรับความจริงอีก
โอ้
เหม็นเปรี้ยวเลย เอาให้มันเชาหลแล้ว
เครื่องเสียง เก่า ทีวีเก่า เนชั่นแนล พานาโซนิก ก็เป็น เครื่องเสียงลำโพงวินเทจนะครับ เป็นเหมามาจากโกดังญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ย ขายตามสภาพนะครับผมว่านะดูแล้วน่าจะเปิดไม่ได้หรอก เขาขายตามสภาพนะครับส่วนมาก คือ รับมาสภาพไหนขายสภาพนั้นนะครับอาจจะขายไม่แพงนะ
Apa minggu depan nak jual.
นะถ้าท่านใดติดตามทาง อ่า โกดังลัคกี้โฮมนะครับก็จะรู้ว่ามัน มันมีช่วงที่เขาลดถูกมากนะ ถูกแล้วเขาก็ขายขายเหมือนขายลก
สวัสดีครับเจอตลอดเลยเนาะ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
เอฟซีได้ดี
อ๋อครับผมครับจับมือหน่อยครับ <laughs> สวัสดีครับ
เนี่ยขาย
อ๋อ โอ้นี่เขาขายอันนี้
ครับผม
ก็แก๊กก็แก๊กโอ้โห วันนี้วันนี้ฝนไม่ตกนะ
ครับผมกันน้ำ
เดี๋ยวมีมอเอ่อจักรยานไฟฟ้า
ครับผมนี่ครับ
โอ้
โอ้โหอลูมิเนียมแท้ครับ แต่พอดีผมซื้อแล้ว
อ๋อซื้อไปแล้ว
พอดีผมก็เล่นรถเหมือนกัน
โอ้
ชอบ
โอ้
เมื่อกี้เขานั่งเขาดูตัวเขาดิครับ
โอ้เขานั่งได้
สูงนะสูงด้วยใหญ่ขึ้นไปนั่ง
เออโอ้นั่งได้นั่งได้
เออ
โอ้
ดีแล้วผม
ดีนะมาเจอของดีนะ
ไม่ใช่หรอกพอดีตั้งใจ ผมลิขิตได้มาพบเจอ
โอ้จองไปแล้วจองไปแล้วโอ้สแตนเลสด้วยขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
นี่เพื่อนคนติดตามเยอะเนี่ยคนติดตามเยอะ มือหนึ่งเลยนะจริง